ซนอะไรอีกเนี่ยซนอะไรอีกเนี่ย
เอาไปทำฟืน ว่าแต่เองเขาไปไหนมาบ้านช่องไม่กลับ เดี๋ยวกูจะฟ้องผัวมึง วันก่อนมันก็โทรมากูสาไม่พูด ซิปที่ปากกูนี่มันจะเริ่มหลุดแล้วเลยมันเริ่มหลุดแล้วเลย
คลิปมีก็รูดสิรูดสิ
รูดไม่ไหวแล้วเว้ยต้องหาค่าปิดปากหน่อย
โธ่หนที่แล้วก็ให้ไปตั้งหลายพันแน่
หรือมึงจะให้กูบอก มึงอย่าลืมนะมึงอ่ะลูกไก่ในกำมือกูนะ กูกำความลับของมึงไว้หมดแล้ว
โหแม่ แม่ใจเย็นดิแม่แม่จะเอาเท่าไหร่ว่ามา
สองพัน
เอาไปยี่สิบบาทก่อนแล้วกันมีแค่นี้ล่ะ
ไม่พอหรอก
ก็มีแค่นี้ ช่วยๆกันไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกปู่นะแล้วทีวันนั้นไอ้เบี้ยวมารับมาทีวันนั้นไอ้เบี้ยวมารับมาจะเอายังไงให้หนูฟ้องปู่ไหม
อ่ามึงเอาไปกินหนม